มาเด้อพี่น้องกินหนึ่งไก่ เป็นไก่เป็นโตเลยพี่น้อง ก่อนไปเฮ็ดงานหนึ่งไก่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำสาวนี่เด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มากินหนึ่งไก่เด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่ากับหนึ่งไก่พี่น้อง แจ่วของเฮา ซิมมึงก่อน ข้างจอม แจ่วส้มๆหวานๆพี่น้อง หนึ่งไก่เพิ่งแล้วเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย ไก่เป็นตัวเลยพี่น้อง ตัวกินไก่ แซ่บ ยาฮู เข้ากะคือเก่าพี่น้อง โอ๊ย เนี่ย กำลังสิไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย จำน้ำมัน ไก่ตัวใหญ่ๆเลย น้ำจิ้มส้มๆเผ็ดๆพี่น้อง ตีนน้อยๆของเจ้า จ้ำน้ำส้มๆ ดากไก่พี่น้อง จะข้ามก่อน ไปเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฟ้าวไปฟ้าวมาพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่ทันเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง แซ่บ
Oh no!
โอ้ย จะข้ามก่อนพี่น้อง ไปก่อนพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องปากโปกินแซ่บมาเด้อพี่น้อง ฝากไปเฮ็ดงานก่อน เดี๋ยวสิบ่ทันพี่น้องเอ้ย